ยังไง
นี่นะก็เป็นอีกรายครับสำหรับนักแสดงชื่อดังที่มีผลงานวงการบันเทิงมากว่า 13 ปีนะครับสำหรับสาวโบวี่ อัฐมา ที่เจ้าตัวเนี่ยได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความครับประมาณว่าประกาศลั่นเลยไม่รับงานทานข้าว หลังจากที่ผู้จัดการส่วนตัวได้มีการเล่าให้ฟังนะครับว่ามีผู้ชายเนี่ยโทรมาขอติดต่องานให้ไปทานข้าวด้วยพัดเลิกโทรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาผมแค่ direct อย่างเดียวครับผมไม่เคยโทรฮะเดี๋ยวโดนจับได้ฮะ
อ๋อ ล่าสุดนะครับเจ้าตัวเปิดใจครับว่าเจอโรคจิตติดต่อเข้ามาบ่อยตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยนะฮะจนมาถึงปัจจุบันก็เริ่มชินแล้วตอนแรกรู้สึกโกรธเหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยโดนดูถูกไม่ให้เกียรติกันแต่ว่าตอนหลังครับเจ้าตัวมองว่าเป็นเรื่องตลกไม่กังวลอะไรเพราะผู้จัดการเนี่ยเป็นด่านแรกที่จะคอยรับเรื่องทุกอย่างครับ
มีทุกปีตั้งแต่ช่วงแรกๆที่พี่เข้าวงการอะตอนนั้นยังไม่รู้จักคำว่างานกินข้าวเลยตอนนั้นมันเด็กอะแล้วพี่ก็ขำๆนะเวลาคุยกับผู้จัดการคือเขาไม่ได้โทรหาพี่เองหรอกคือเขาจะพี่ขึ้นเบอร์ผู้จัดการมาในหน้าไอจีไงเขาก็จะแบบโทรหาผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ยตอนสมัยเด็กๆอะโดนหลอกว่าให้ไปคุยงานอะแต่ว่ามันจะเหมือนมันเป็นแบบคนติดต่องานนึกออกมาในวงการบันเทิงเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนที่เป็นเหมือนเป็นนายหน้าเป็นเอเจนต์อะติดต่องานอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเนี่ย จะติดต่อให้ทำงานพิธีกร แต่ว่าอยากให้ มาเจอลูกค้าก่อนพอไปถึงก็อ่ะไม่เห็นคุยเรื่องงานเลยหลังจากนั้นก็จะนัดไปเจออีกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอตอนหลังพี่มีผู้จัดการอ่ะพี่ก็ไม่ได้ คือพี่ไม่ได้คุยกับคนพวกนี้นานแล้วพี่ไม่ได้มีโอกาสคุยอีกเลยแต่ว่าผู้จัดการก็จะบอกก็จะเวลาเขามีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาบอกพี่เรื่อยๆเป็นเจ้าตัวโทรมาเองด้วยหรืออะไรด้วยแล้วก็เรียบเคียงสอบถามอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้จัดการก็จะเจอแบบ feel แบบโทรมาแล้วทำเสียงซีดอีทอาร์ตใส่อะไรอย่างเงี้ยก็มีอันแรกๆอะพี่รู้สึกว่าโดนดูถูกมันไม่ให้เกียรติกันเลยอะคือโพสไปนี่ก็ขำๆนะคือฟังแล้วตลกก็เลยขำๆแล้วก็เลยอ่ะโพสต์บอกสักหน่อยเผื่อใครกำลังคิดอยู่ว่าอยากจะติดต่อมาจะได้ไม่ต้องโทรมา
ขอบคุณนะคะ
ได้ ยินดีจ้าขอบคุณนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ